ทางแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลข 11 กับทางหลวงหมายเลข 114 แยกดอยติ เป็นทางแยกที่มีปริมาณการจราจรหนาแน่น และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ปัจจุบันทางแยกดอยติควบคุมด้วยสัญญาณไฟจราจร ดังนั้น กรมทางหลวงได้ดำเนินการว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ประกอบด้วย บริษัท MAA Consultant จำกัด บริษัท ENTIC จำกัด และบริษัท Consultant of Technology จำกัด ให้ดำเนินงานโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษา สำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับ จุดตัดทางหลวงหมายเลข 11 กับทางหลวงหมายเลข 114 แยกดอยติ ระยะเวลาดำเนินการ 450 วัน เพื่อสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับ จุดตัดทางหลวงหมายเลข 11 กับทางหลวงหมายเลข 114 แยกดอยติ เพื่อการปรับปรุงเป็นทางแยกต่างระดับ จะช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัด ลดอุบัติเหตุ และเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 11 โดยการออกแบบปรับปรุงทางแยกต้องมีการสำรวจและวิเคราะห์ทางวิศวกรรมอย่างละเอียด ซึ่งจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นเพื่อการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อนำข้อคิดเห็นมาประกอบในการพิจารณาออกแบบโครงการได้อย่างเหมาะสม ซึ่งจากการสำรวจพื้นที่โครงการเบื้องต้นพบว่า แนวเส้นทางโครงการพบโบราณสถาน แหล่งโบราณคดี แหล่งประวัติศาสตร์ หรืออุทยานประวัติศาสตร์ตามกฎหมายว่าด้วยโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจำนวน1แห่งในระยะทาง 1 กิโลเมตร ได้แก่ วัดดอยติ จึงเข้าข่ายต้องจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดโครงการ กิจการ หรือการดำเนินการ ซึ่งต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไข ในการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ลงวันที่ 5 มกราคม 2567 ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สอดคล้องกับประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติข้างต้น ทั้งนี้เพื่อให้การพัฒนาโครงการก่อเกิดผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่โครงการน้อยที่สุด พื้นที่ศึกษาโครงการ อยู่ในเขตการปกครอง ตำบลป่าสัก ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน การศึกษาโครงการจะมีขอบเขตการศึกษาครอบคลุมใน 3 ด้านหลัก ประกอบด้วย การศึกษาด้านวิศวกรรมและจราจร การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม และการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการศึกษาด้านวิศวกรรมและจราจร จะดำเนินการสำรวจปริมาณจราจรในปัจจุบัน คาดการปริมาณจราจรในอนาคต รวมทั้งวิเคราะห์ระดับการให้บริการการจราจร การสำรวจภูมิประเทศ สำรวจแนวทางและระดับ การสำรวจตรวจสอบดินและวัสดุ เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาคัดเลือกรูปแบบทางแยกต่างระดับที่เหมาะสม และดำเนินการออกแบบรายละเอียด ประกอบด้วย งานสำรวจและคาดการปริมาณจราจร และวิเคราะห์ระดับการให้บริการ การสำรวจแนวทางและระดับ งานสำรวจตรวจสอบดินและวัสดุ งานออกแบบรายละเอียดงานทาง งานออกแบบรายละเอียดงานทางแยก งานออกแบบโครงสร้างชั้นทาง งานฐานราก วิเคราะห์เสถียรภาพ และการทรุดตัวของคันทาง งานออกแบบโครงสร้างสะพาน โครงสร้างทางแยกต่างระดับ อาคารระบายน้ำ และโครงสร้างอื่นๆ งานระบบระบายน้ำ งานระบบไฟฟ้า งานสถาปัตยกรรม งานดำเนินการทางด้านสิ่งสาธารณูปโภค สำหรับการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมประกอบด้วย 2 ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่ 1 การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น IEE ของแนวเส้นทางโครงการและรูปแบบทางเลือกของโครงการ เพื่อนำไปศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมในขั้นรายละเอียดสำหรับแนวเส้นทาง และรูปแบบการพัฒนาโครงการที่เหมาะสมต่อไป ขั้นตอนที่ 2 การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมในขั้นรายละเอียด EIA ของแนวเส้นทางและรูปแบบทางเลือกที่ได้รับการคัดเลือก เพื่อประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเสนอแนะมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม มาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม และแผนการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมต่อไป นอกจากนี้ กรมทางหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน อันจะเอื้อประโยชน์สูงสุดในการดำเนินงาน และเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจน จึงได้กำหนดให้มีการประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารของโครงการอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาการศึกษา ตลอดจนปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และจัดให้มีกิจกรรมการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนจำนวน 5 ครั้ง ได้แก่ การประชุมปฐมนิเทศโครงการ สัมมนาครั้งที่ 1 เพื่อนำเสนอความเป็นมาของโครงการ ขอบเขตการศึกษา และแผนการดำเนินงานโครงการ การประชุมเสนอแนวคิดในการกำหนดรูปแบบทางเลือกการพัฒนาโครงการเบื้องต้น กลุ่มย่อยครั้งที่ 1 เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าของการศึกษา โดยเฉพาะรูปแบบทางเลือกและเกณฑ์การคัดเลือกของโครงการ การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการ สัมมนาครั้งที่ 2 เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าของการศึกษา โดยเฉพาะสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบทางเลือกของโครงการ การประชุมหารือมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม กลุ่มย่อยครั้งที่ 2 เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าของการศึกษา โดยเฉพาะร่างมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ การประชุมสรุปผลการศึกษาของโครงการ สัมมนาครั้งที่ 3 เพื่อนำเสนอสรุปผลการศึกษาของโครงการประกอบด้วย ด้านวิศวกรรม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ทั้งนี้กรมทางหลวงมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับ จุดตัดทางหลวงหมายเลข 11 กับทางหลวงหมายเลข 114 แยกดอยติ เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรที่หนาแน่นและติดขัด ช่วยลดอุบัติเหตุในการเดินทาง ตลอดจนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการสัญจร รวมถึงการพัฒนาคุณภาพการให้บริการของระบบทางหลวงในพื้นที่จังหวัดลำพูนต่อไป สำนักสำรวจและออกแบบ กรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม มุ่งพัฒนาและดูแลบริการจัดการโครงข่ายทางหลวงที่สะดวก เชื่อมโยง เข้าถึง ปลอดภัย ตามมาตรฐานลำดับชั้นทางหลวง ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและคนทุกกลุ่ม